กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับภารกิจสุดมัน วันนี้เป็น episode ที่ 3 โหเป็นภาษาอังกฤษซะด้วย จริงๆต้องเป็น EP 3เนี่ย ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษหรอก โปรดิวเซอร์ก็บอกให้พูด พบอินฟลูเอนเซอร์คนนี้ที่อยู่ในสายออฟโรดเช่นเดียวกันครับ มาจาก car club ไหนครับ
มาจาก NP 300 Navara ขับครับ
วันนี้เราเตรียมพร้อมไว้เลยนาวาร่า
วันนี้ใครจะสอนผมขับอ่ะ
วันนี้เนี่ยเรามั่วกันไปเลย เรามั่นใจกับผลิตภัณฑ์ยางโตโยไทรุ่นล่าสุด Open Country RT อยู่แล้ว
ครับ
แต่พี่มีประสบการณ์มาอยู่แล้ววันนี้ผมมีตัวป่วนครับพริตตี้จากโตโยไทครับเรียนเชิญฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้สองเราเป็นภารกิจเขาเรียกว่าตัวสร้างสีสันให้พี่ แต่คนเราสุภาพบุรุษ
ครับ
รสนิยมมันต่างกัน
ถ้าให้พี่โก้เลือกให้อ่ะ
ให้ผมเลือกเหรอ ให้ผมเลือกให้พี่เหรอ
ใช่ พี่โก้เลือกให้ จริง
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ใจจริงๆพี่ขอบคุณมากครับอีกที
ผมมองทะลุ
<laughs> ได้ครับตามนั้น
เดี๋ยวให้น้องไปกับพี่
ได้ครับ
ไปรับชมกันก่อนเลยครับ
โดยผู้เข้าแข่งขันต้องผ่านภารกิจที่มีด้วยกัน 3 station โดย station แรกผู้เข้าแข่งขันต้องขับรถกระบะสุดแกร่งที่ใส่ยางโตโยไทลุยจากจุดสตาร์ทไปเจออุปสรรคต่างๆสุดโหดที่เราเตรียมไว้ให้จนไปถึงเส้นชัย ใครทำเวลาที่ดีที่สุดเป็นผู้ชนะ แต่ไม่ได้มีเพียงแค่นั้น เรายังมีเกมพิเศษสุดฮาให้เล่นระหว่างการขับลุยด่านต่างๆ เพื่อชิงคะแนนพิเศษอีกด้วย
Round one. Fight!
จะไปกดอะไรซื่อๆกดอย่างนี้ลูก โอ้ยมือนิ่มไปดิรอดิ
เทธงแรกธงแรก
ตรงแรกหยิบเกมนะ
โอเค
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเราต้องชื่อเหมือนกันอีก ไอโก้กับน้องโก้ได้ลมเลยเอาดิเอาดิมาเลย
โอ๊ย หมวดอาหาร
หมดได้ดิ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 
เป็นเส้นน้ำใส
ก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยเก่งว่ะ
กินกับส้มตำ
กินกับส้มตำกินกับส้ม
มีน้ำจิ้ม
ไก่ย่าง
อีกอย่างหนึ่ง
คอหมู
คอหมูอะไร
คอหมูย่าง
เออ
เฮ้ยใช้ได้เว้ย
ที่กินกับคอหมูย่างคือ
ที่กินกับคอหมูย่างคือจิ้มแจ่ว
ไม่ใช่ ที่เป็นมะละกอ มีมะละกอ
ก็ส้มตำเลย
เออ
เวลาหยิบคำถามมาอย่าให้เห็นดิตั้งขึ้น
<laughs> ข้าวอ่ะเราไปทำอย่างเงี้ย
ข้าวผัด
เออข้าวอ่ะเอาไปคลุกกับสีม่วงๆอ่ะ
ข้าวอะไรเล่า
ข้าวไปคลุกกับที่แม่งเค็มๆอ่ะ
ข้าวไปคลุกกับที่เค็มๆเกลือ
ไม่ใช่เกลือ
ข้าวคลุกกับอะไรเค็มๆวะขนอข้าม
เนี่ย ประเทศเราคือประเทศอะไร
ไทยดิ
แล้วทำงี้คืออะไร
ประเทศไทย ไทยใหญ่
ผัด แบบ
ผัดไทยใครผัดข้าวอย่างนี้วะ
อ๋อเสียวโอ้เสียวมากเลย ส้ม อันนี้เป็นกับข้าวนะ อันนี้เป็นกับข้าวแล้วส้มมีสายพันธุ์อะไร
กับข้าวมีอะไรบ้าง
แบบตรงข้ามกับต้มอ่ะ
แกงส้ม
แกงมีคำว่าแกงแล้วก็เป็นส้ม
แกงเขียวหวาน
เออ อันนี้ตรงข้ามกับแกงคือ
ตรงข้ามกับแกงคือต้มจืด
อ่ะต้มมีคำว่าต้มมีคำว่าต้ม
ตรงข้ามกับต้มอะไร
แล้วก็อาหารที่แม่งกินกันทุกวันอ่ะ กินกัน
ไข่เจียว
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
เผ็ดเผ็ดหน่อย
กะเพราไก่กะเพราหมู
กะเพราไก่ถูกแล้วแล้วเรากินคู่กับอะไร
ไข่ดาว
เออ ตรงข้ามกับแกงแต่ว่ามีรสเผ็ด
ผัดพริกแกง
ตรงข้ามกับแกง
ตรงข้ามกับแกงคืออะไรอ่ะ
มีแกงมีผัดมีอะไรอีก มีนึ่งมีอะไรอีก
นึ่งต้มย่าง
ต้มมีคำว่าต้ม
ต้ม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 ยำ
ต้มอะไร เออยำอะไร
ต้มยำกุ้ง
เออ ไป
ดุดันชิบหายพี่กู
Round one. Fight!
Stage หนึ่งนี่ก็คือเป็นการขับจำลองแล้วก็จะมีน้องมาให้เราตอบคำถามด้วย คือ stage ครั้งหนึ่งเราก็ต้องตอบคำถาม อีก stage หนึ่งเราก็ต้องประกองในการขับรถด้วยยางตัวนี้มันสามารถทำให้เรามั่นใจได้ในการขึ้นเนินและลงเนินเนี่ยเนื่องจากพื้นมันลื่น ยางตัวนี้ก็สามารถดึงรถให้มันสามารถอยู่ได้นะครับค่อยๆลงอย่างช้าๆปลอดภัยครับ สนุกเกมแรกครับเกมที่หนึ่ง
เอออุ๊
มา
โอเคไป
พร้อมไป
พร้อมค่ะไป
มาพร้อม
รักนมมันนมมันใหญ่
พร้อมทาย พร้อมทายคำถามไหม
มาจ้าคำถามแรกนะคะโอ้
มา โอ
โอ้
้
โอ้พี่เบา
โอเคมา
อะไรเป็นเส้นคะอะไรเป็นเส้น
ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อถูกต้อง
โอ้โหสุดยอดไป
อ๋อกินข้าวไม่หมดแล้วเอาข้าวไปทำอะไรคะ
ทิ้ง
ไม่ใช่
ไปเลยกินข้าวไปหมดเอาไปเททิ้ง
ไม่ใช่
กินข้าวไม่หมดอิ่ม
เออ
ข้าม
อ๋อโอ้ พี่ติดน้อง
โอ้
อ่าเดี๋ยวนะ
เอามาเลยต่อเลย
เป็นเส้นค่ะเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้น
เป็นก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นเส้น อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ ขอเอาไปคลุกก่อซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊ว
ไม่ใช่
ผัดหมี่โคราช
ผัดหมี่โคราชเรียกอีกอย่างผัดอะไร
ผัดไทยผัดไทย
ถูกต้อง แกงอะไรที่เป็นสีเขียว
แกงเขียวหวาน
อ่ะถูกต้อง โอ้ยพี่เบาๆค่ะ
จะถึงแล้วให้เดี๋ยวหนูปลดเบลต์กันแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ
เร็ว
จบสนามหนึ่งไปแล้วครับพี่ขับไม่ยากหรอกย่างไทยคำนี่แหละเห็นด้วยไหม
ผมเห็นด้วยเลย
แต่ไม่รู้ใครแพ้ใครชนะครับแต่ดูทรงแล้วพี่น่าจะได้
แน่นอนมาก
ผมใบ้ปั๊บแค่หายใจทิ้งผมรู้เลย
ยอมเลยอย่างนั้นยอม
ยอมนะอย่าเพิ่งยอมตอนนี้เพราะยังมี อีก station หนึ่งให้พี่ได้แก้ตัว
โอเคมา
เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับ
Station ที่ 2 ผู้เข้าแข่งขันต้องขับรถกระบะสุดแกร่งที่ใส่ยางโตโยต้าลุยจากจุดสตาร์ทไปเจอด่านอุปสรรคต่างๆ ใครทำเวลาได้ดีที่สุดเป็นผู้ชนะ
Round two.
ใน station 2นะครับก็เป็นการขับขี่โดยผ่านหลุมสลับนะครับเป็นหลุมสลับแล้วก็มีการขึ้นเนินแล้วก็ลงในบ่อน้ำซึ่งสามารถผ่านอุปสรรคไปได้แบบดีเยี่ยมครับด้วยประสิทธิภาพของยางตัวนี้นะครับในการลงหลุมความนุ่มนวลที่ลงไปนะครับในการลุยน้ำตะกุยขึ้นเนินถือว่าตอบโจทย์ ครับขัดด้วยจ้า
โอเค
พร้อมไหม
ลุยค่ะ ขอเกาะอย่างนี้ได้ไหม
ได้เลยเอาตามถนัด โหหลุมอะไรวะเนี่ย
อุ้ยมีหลุมด้วยเหรอ อ๋อ อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ลองสักขับไม่เป็นเลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋อ
โอ้โห
โอเคไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ว้าว พี่ มันมีตัวอะไรอยู่ข้างล่างไหมนะ
ไม่รู้ลึกเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ไปลองดูเสียงดู
ไปเลยค่ะ
ไปได้อยู่นะโอเค
ไปเลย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 เดี๋ยวขึ้นไม่ไหวอ่ะ
ไป ทางไหนต่อขึ้นเลยใช่ไหม
ขึ้นเลยอ้า เดี๋ยวมันสูงอ่ะ
โอ้ยมองไม่เห็นเลยอ่ะ
โอเคค่ะไป
อ๋อนี่ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เอาถึงแล้ว
อ๋อ
โอ้ยหนูลงได้ไหม
ได้ได้ได้ค่ะได้ได้
Round two. Fight!
เซ็กซี่กันหน่อย กดสิเพื่อนสาว เล็บมึงยาวกว่านี้กิโลกว่าแล้วขึ้นรถดิ ไป ขึ้นรถกันละเอาละ
โอ้ยหยุด
เป็นอะไรลูก
อยากเลย
สร้างหลวงทำไมไม่ทำทางเรียบๆวะ
โอนหมดเหรอ
นี่กาญจนบุรีปะเนี่ยโอ้ย
เสียวเหรอ
เสียวดิสีท้องน้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เช็คกระจกดิเช็คกระจก
ที่รักว่าไงจ๊ะเดี๋ยวพี่มารับนะรอพี่แป๊บเดียว มาขนาดพี่เลยเนี่ย ไม่รู้ลึกป่ะนะ ไม่ลึกนะ ข้างล่างเลย ไปลูก ต้องลงสิลูก ห่วงสวยซะด้วย พี่บาสงานนี้เราบอกได้เลยว่าสูสีนะ
เกม2ผมมาขอแก้มือเลยโดยเฉพาะ
งานนี้ผมว่าเฉียดฉิวงานนี้เราต้องไปที่ด่านต่อไปกัน
ได้เลย
station ต่อไปกันวัดกันไปเลยพี่บาสเพราะฉะนั้นไปต่อกันที่ station ต่อไปกันเลยทีเดียวเชียว
station ตัดสินเลยก็ว่าได้
ตัดสินเลย
โอเค
Station ที่ 3 ผู้เข้าแข่งขันต้องขับรถกระบะสุดแกร่ง ที่ใส่ยางโตโยต้าลุยจากจุดสตาร์ทไปถึงเส้นชัย โดยจะต้องผ่านโค้งหฤโหดด้วยความเร็วสูง ใครทำเวลาได้ดีที่สุดเป็นผู้ชนะ
Round three. Fight!
ไปสิเร็วสิ โอ้โหห่วงสวย ว่างไม่ได้แต่งหน้าตลอดพร้อมยังพร้อมยัง
ฮะ พี่โฟ เฮ้ย
ไปลงเอาคำถามมาเร็ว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  คำถามคำถาม นี่เร็ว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 มีอะไรมีอะไร อะไร
คำถามพิเศษ
ว่ามาดิ
คำถามพิเศษก็คือมีป้ายโตโยไทยทั้งหมดกี่ป้ายในสนามที่3
ให้คนคิดคำถามใครจะไปนับวะ22ป้าย แค่นั้นละ22ว่าใช่มั่นใจ
Round 3. Fight!
Station 3นะครับก็เป็น station ที่ใช้ความเร็วขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็คือจะให้ทดสอบในเรื่องของยางนะครับว่าในการเข้าโค้งด้วยความเร็วแล้วยางตัวนี้จะอยู่ไหมคือสาดเข้าไปเต็มโค้งเลยได้ลองกับมือเองได้สัมผัสเองขับเองถือว่าอยู่เลยครับอันนี้ คาดเข็มขัดก่อนจ้า
รุยค่ะ โอ้ โห อันนี้ดิฟเลยใช่ไหม เบานะ อ้าว อ้าว พี่เดิน โอ้ ใจจะวาย
โอเคเอา
โอเคค่ะ พี่เขามีคำถาม
มีด้วยเหรอ
ใช่
ถามอะไรอ่ะ
ก็ป้ายของโตโยไทยอ่ะมีกี่ป้าย
ไปที่เราผ่านมาเนี่ย
ของสนามนี้ใช่ค่ะสนามที่3
อ้าวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน10เอา
10 10ใช่ไหม
10
10
โอเค
สนาม3เรียบร้อยพี่บาส
มันมากสนาม3
มันดิผมแพ้ไงมันคนเดียวดิ
เอา
ก็มันเลยดิ
ผมชนะเหรอ
ก็ไม่อยากคุยด้วยเนี่ย
พี่โก้อ่อยให้ผมหรือเปล่า
ก็ดูเสียงผมไม่อยากคุย
โอ้โห
โอ้โหชนะได้ยังไงเขาบอกว่าแก้เกมถ้าครั้งนี้ผมชนะพี่เลยเป็น stage special เป็นการวิ่งแบบ slalom
โอเคได้
แล้ว slalom เนี่ยเราก็ไม่เห็นด้วยนะว่ามันจะไปทำอะไรไอ้โปรดิวเซอร์เนี่ยมันเอาฮาอย่างเดียวมันเอาสนุกมันนะไม่เอาสนุกเราอะ
เอาเลยไหมล่ะ stage 4
ไปดูเลย slalom เป็นยังไงไปรับชมกันเลยฮะ
Round 4. Fight!
แล้ว พี่รักกดเลยกดเลย กดดิไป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 แล้วกู ภารกิจนี้ ไอ้โปรดิวเซอร์มันก็คิดเอาฮาอย่างเดียวมันไม่คิดเอาขับเลยว่าขับยากขับง่ายขนาดไหน
Round 4. Fight!
มา station ที่ 4 นี่ก็เป็นรูปแบบ slalom นะครับ ก็คือให้ขับหักซ้ายหักขวาเหมือนสถานการณ์จริงเวลาเราเจออะไรมาเนี่ยเราต้องหักหลบ และเชื่อได้ว่าพอเวลาเราหักหลบแล้วเนี่ยมันจะเกิดอาการแผลแต่ยางตัวนี้มันไม่ไปไหนครับ คือพอเราหักคืนตวัดอีกทีหนึ่งปุ๊บมันสามารถกลับเข้ามาอยู่ในเส้นทางที่เราบังคับได้ ถือว่าดีครับ คือได้ลองแล้ว มั่นใจมากครับ
ไปเลยค่ะ นี่เอากลวยไว้เอากลวยไว้ เอาหนูไว้ด้วย โอ้ no
โปรดิวเซอร์กี่ครั้งกี่หนให้กูชนะบ้างไม่ได้หรืออย่างไร บอกกี่ครั้งกี่หนว่าอย่าปักตะไคร้กับหัว
<laughs>
แพ้เลยอ่ะ
โอ้โหพี่โกออมมือให้แหม
แพ้ทุกตรงเลยคนแพ้ต้องตากฝนเว้ยเขาบอกมาเสียเวลาครับผู้ชนะจะต้องได้ของรางวัลเป็น
ครับ
gift voucher จากผลิตภัณฑ์ยางโตโยไทยกลับบ้านไปมูลค่า 10,000 บาทครับผ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ม สุดยอดจริง
โอ้โห
ฝากรางวัลไว้ที่น้องก่อนครับพี่
โอเคครับ
สุดท้ายนี้ผมถามพี่หน่อยทุก station ที่เราผ่านกันมาผลิตภัณฑ์ยางโตโยไทย
ครับ อ่ะ
รุ่นล่าสุด Open Country RT มีความรู้สึกไงบ้างกับการผ่านด่านทุก station ของเราในวันนี้พี่
ถือว่าตอบโจทย์นะครับเป็น
ลูกผสมนะ
ลูกผสมระหว่าง mud terrain กับ all terrain
นะ
มันน่าสนตรงนี้ครับ
ธรรมดาเป็น all terrain แล้วก็ mud ไปเลย
มัดไปเลยใช่
แต่นี่เขาเอามาไฮบริดกัน
ผมว่าน่าสนใจตัวนี้
เพราะฉะนั้นศัพท์คำว่าสายออฟโรดที่แต่งสวย
ครับ
เขาบอกว่าใช้แก้มวิ่งไม่ต้องแล้วอันเนี้ยได้ทั้งแก้มได้ทั้งหน้า
ไม่ต้องแล้ว ถูกต้อง
วิ่งได้เลยตอบโจทย์หมดแล้วดีจริงๆนะครับผ่านอุปสรรคหมดรถบางคันของการแข่งขันของเราในวันนี้ใน
ใช่ครับ
station เป็นขับเคลื่อน2ล้อ
ใช่ครับ
มันก็ผ่านอุปสรรคได้อย่างง่ายดาย
อืม
เรียกได้ว่าขับไม่ได้เลยขับไม่เป็นไม่มีทักษะผ่านได้แน่นอน
แน่นอนด้วยยางตัวนี้
สุดยอดจริงนะเพราะฉะนั้นถ้าหาซื้อได้เลยนะครับที่ตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยางโตโยไทยทั่วประเทศวันนี้ขอบคุณพี่มาก
สุดยอดครับ ครับผมขอบคุณครับพี่โก้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับความสนุกยังไม่จบยังมี episode ต่อไปแต่วันนี้ขออนุญาตหลบฝนก่อนเดี๋ยวใครจะรับประทานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ